ครับ สวัสดีครับ <coughs> บน rc นะครับ มีร่มนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมสาย แล้วก็ยุ่งมาครับ อย่างนี้ครับ ก็อาจจะลำบากในการแกะนะครับ เขาก็เลยป้อมๆใส่กันมาอย่างนี้นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ผมจะบอกบอกวิธีแก้สายร่มที่มันยุ่งๆให้ได้เร็วที่สุดนะครับ อันนี้เห็นไหมครับนี่ยุ่งมากเลย เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ นี่ถ้าแบบนี้บางคนนี่ปวดหัวนะครับ อ่า มาดูนะครับ มาดูลองลองจับเวลาดูนะครับ ว่าผมจะ อ่า สามารถเอาออกได้ประมาณกี่กี่กี่นาทีนะครับ นี่ครับ ยุ่งเป็นปมอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นปมอย่างนี้ แบบนี้หนาวเลยครับ หลักการแรกๆนะครับ ให้รู้จักโครงสร้างของสายก่อนครับ สายร่มของผมมันจะมี A B C D นะครับ A B C D เรียงจากหน้าไปหลังนะครับ นะครับ A B C D นะครับ อ่า แล้วก็ซ้ายขวานะครับ อันดับแรกครับ ไม่ต้องคิดมากครับ ทำยังไงก็ได้ครับ เอาให้มันออกจากกันก่อน ซ้ายให้มันแยกจากขวาให้ให้ได้นะครับ เดี๋ยวครับ มาจับเวลาดูนะครับ ผมเริ่มแล้วนะครับ อ้าว ใช้หลักการสอด เห็นช่องว่างไหนสอด สอด สอดไปนะครับ เอาผมจะหนีบนี่ไว้ก่อน อืม ลองจับเวลาดูครับ แยกซ้ายออกจากขวาก่อนนะครับ แยกซ้ายออกจากขวา เห็นไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ไหมครับ แล้วก็สอดออกมานะ อย่าเพิ่งแยก A B C D ครับ แยกซ้ายออกจากขวาให้ได้ครับ มันเป็นปมอย่างนี้นะครับ น่าจะ น่าจะเห็นภาพนะครับ ผมก็ใช้ เนี่ย ผมก็ใช้อย่างเงี้ย ขี้ขี้มันออกมาครับ ให้มันเห็นรูที่จะสอด สอดไลเซอร์เรานี่ครับ ไปให้ได้นะครับ แล้วก็สาย control ครับ มันชอบยุ่งกับเพื่อนครับ เส้นนี้ ตอนนี้ที่เป็นห่วง control ครับ เอาออกก่อนก็ได้ครับ ปลด ปลดห่วงออกก่อนก็ได้ครับ นะครับ ปลดออกอย่างเงี้ย นะครับ เออยุ่งๆอย่างนี้นะครับ มาดูกันว่าผมจะเอาออกได้กี่นาทีนะครับ อ่า ทำไปด้วยพูดไปด้วยอาจจะออกช้านะครับ <laughs> มันไม่มีสมาธิเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นี่นี่ถ้าเป็นปมอย่างนี้นี่ <laughs> แบบ แล้วก็ขี้ขี้มันออกมาก่อนครับ ขี้ขี้มันออกมานะฮะ ผมกล่องนิดนึง จับเวลาดูนะครับ แยกซ้ายออกจากขวาให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็นี่ครับหาหา หาตัวนี้ที่เราจะสอดไปให้ได้หาสอดเลเซอร์ไปให้ได้นะครับ อันนี้อาจจะ เกี่ยวต้นไม้มา เอาเอาตัวนี้ออกก่อนครับ control ตัวนี้ออกก่อน ตัวนี้แหละครับมันจะพาเพื่อนยุ่งนะฮะ เอาออกก่อนครับ นะครับวงกลมออกนะครับ มันจะทำให้การสอดสายเราง่ายขึ้นนะไม่ยุ่งเพิ่มเติมนะครับ นี่ จับเวลาไปเลยครับจับเวลาไปเลย นี่พอมันหลวมๆแล้วครับพอเราขี้ๆมาหลวม เราก็เตรียมตัวตัวนี้นะครับสอด ไลเซอร์ของเราเนี่ยครับสอดเลย สอด สอดตรงมันที่สอดได้นะครับอย่าฝืนไปสอดที่มัน ไปไม่ได้นะครับมันจะยุ่งกันไปใหญ่นี่ครับเห็นไหมครับมันมีรองตรงนี้ผมก็สอดตรงนี้เลย แวบ อ่า นะครับ แยกซ้ายออกจากขวาให้ได้ครับแยกซ้ายออกจากขวาให้ได้ก่อน ตอนเก็บก็เหมือนกันนะครับ ตอนเก็บอย่าให้สองข้างมามาอยู่ด้วยกันนะครับไม่งั้นยุ่งเลยครับ อ่าค่อนข้างที่จะยุ่ง <laughs> อ่าแล้วก็ขี้ขี้ที่มันแน่นๆออกก่อนขี้ขี้ ให้เราเห็นรูนะครับ พอมันพอมันเห็นเริ่มเห็นรูสอดแล้วก็ ใช้หลักการนะครับสอดกลับไปกลับมาครับ อ่าตัวนี้ก็ ตัวนี้มันยุ่งอยู่ใช่ไหมเราก็ นี่นี่เห็นไหมครับนี่นี่นี่เป็นรูๆอย่างเงี้ยแล้วก็เอาตัวนี้สอด สอดนะครับ มันจะค่อยๆขี้มานะครับ แล้วก็ ดูซ้ายดูขวานะครับ อาจจะอาจจะช้าไปนิดนี่นี่นี่ครับเราดึงขึ้นมาเราก็เห็นที่ที่เป็นคล้องไว้นะครับ เราก็จับตัวนี้ไว้นะครับแล้วก็สอดมานะครับสอดหน้าสอดหลังนะครับเอาง่ายๆแล้วมันจะค่อยๆออกเองนะครับ ถ้าซ้ายออกจากขวาได้คือจบแล้วครับ ที่มันยุ่งก็เพราะซ้ายขวาเนี่ยครับมันมาปนกัน ลองสลับครับตัวนี้มาสอดบ้าง ผมจะ พูดไปด้วยนะครับพูดไปด้วยอาจจะช้าลงไปนิดนึงเพราะว่าไม่มีนี่เห็นไหมครับผมดึงตัวนี้มันปมขึ้นมาผมก็สอดเลยนี่ สอดปั๊บ เริ่มเริ่มนะครับเริ่มเป็นปมเล็กลงเล็กลงเห็นเห็นไหมครับ นี่เพราะว่าเราเราสอดตัวที่ยุ่งไป มาข้างนี้บ้างนะครับ อืม ไม่ยากครับสายร่มยุ่งนี่บางคนนี่โอ้โห ส่งมา ให้ผมแก้ให้นี่มันโอ้โหแก้เองก็ได้ครับนี่ดูดูแนวทางดูแนวทางนะครับ ขี้ขี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ด้วยนะครับดูดูดูว่าดูว่าลายมันไปทางไหนแล้วก็เตรียมตัวจะสอดไปเลยครับ โอเคตัวนี้ตัวนี้ เริ่ม มันยุ่งยุงตีกันทางบ้านผมว่า ยุ่งเหมือนอะไรวะ จำไม่ได้ ยุ่งมันยุงตีกันครับ นี่ครับมันมันพันมันพาดมาอย่างนี้ครับ นี่ฮะ น่าจะน่าจะพอเห็นนะครับ สอดเลยครับนี่ดูให้ได้เสียบสอด นี่ครับ อันนี้ฟังนี้บ้างครับ อันนี้ อันนี้ผมอาจจะ จริงๆมันมี มันไม่ยุ่งมาขนาดนี้นะครับผมทำให้มันยุ่งๆแล้วผมจะลองขี้สายดูว่า มันจะ นานไหมครับ ขี้ออกขี้ออกขี้ออกครับ อันนี้ผมอัดยาวเลยนะครับไม่ได้ หยุดนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าผมจะ ใช้เวลากี่นาทีนะครับ
ความจำบ่จาง
เราเห็นรูแล้วรูหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ นี่เห็นอย่างนี้เราก็ นี่สอดกลับไปครับ ก็มีลายให้สังเกตอยู่นะครับ สายมันจะนี่เส้นเส้นคอนสาย control นี่ครับ มันจะเป็นสายที่ทำให้เรายุ่งนะครับ ถ้าปลดออกได้ก่อนเพื่อนก็ปลดไปเลยนะครับ control นี่ครับเห็นผมเห็นรูตรงนี้แล้วครับ มันมาสอดตรงนี้ผมก็ดึงออกนะครับ อ่าฮะเห็นไหมครับนั่น นี่ครับสายขวาออกจากกันแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ สายขวาออกจากกันอย่างนี้สบายเลยครับทีนี้โอ้โห ทีนี้ก็มาดู A B C แค่นั้นครับทีนี้ ทีนี้มาดู นี่พอพอซ้ายขวาออกจากกันอย่างนี้แล้ว แล้วก็สบายแล้วครับทีนี้ A B C มันก็แค่พลิกนะครับ พลิกมัน A ไปพลิกไปด้านหลัง แค่นั้นเองครับ แล้วก็หมุนหมุนให้มันหมุนหมุนให้สายมันอันนี้ก่อนนี่นิดเดียวหมุนหมุนให้มัน อ่าประมาณว่ามันเรียงว่า A ไป B ไป C นะครับ A อยู่หน้าใช่ไหมครับ แล้วก็ ไล่ไปครับ ตอนนี้มันพันกันอยู่เห็นไหมครับ ดูครับมันพันพันกันอยู่เป็นเป็นอันนี้ครับ แล้วก็ใช้หลักการเหมือนเดิมครับ สอดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ จับจับขี้ขี้ดูตรงนี้ครับ นะครับนี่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 สอดเลยครับ นะ ตัวนี้เราจะเอาเราจะเรียง A B C D ครับเห็นไหมครับนี่ นี่ครับนี่ครับ อ่ะสอดเข้ามาครับ กี่นาทีแล้วไม่รู้ครับ จริงๆน่าจะเร็วกว่านี้อยู่ครับเพราะว่าผมผมอัดไปด้วยเลยไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ อ่าฮะ พูดไปด้วยนะครับ นะครับมันยังมันยังพันกันอยู่มันยังพันกันอยู่นะฮะ ก็ สาย control นี่เก็บเลยครับนี่นี่นี่สาย control นี่ครับที่เราปลดห่วงมันออกครับนะฮะ เส้นนี้มันจะพาเพื่อนยุ่งนะครับ การเล่นร่มบินนี่เขาจะเก็บสายนี้ก่อนนะครับ นี่มันมีนี่ครับมัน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 ลงมาครับสาย control ผมก็จะเอาเอามันออกก่อน เห็นไหมครับมันจะพันกับเพื่อนเราแยกออกเลยครับ โอเค control ไปแล้วครับ control มันออกจากเพื่อนแล้วครับ control มันจะพาเพื่อนยุ่งนะครับ เป็นเส้นเดียวที่ นะครับผมผมเอา control ออกมาแล้วนี่ครับเส้นนี้นี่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  นี่ครับออกมาแล้วออกมาจากร่มแล้วนะครับ มาดูกันต่อครับ A B C D ยังพันอยู่ไหม นะครับพันพันอยู่นิดหน่อยครับหมุนหมุนหมุนครับ หมุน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  หมุน กระตุกกระตุกด้วยครับทีนี้ A A มันยังพันกันอยู่แล้วก็ ใช้หลักการเหมือนเดิมครับสอดกลับหน้ากลับหลังนะครับ อันนี้ยังพันอยู่ครับเห็นไหม พันอยู่แล้วก็ หาปมหาหาที่สอดได้ครับอ่าสอดครับ นี่นะเริ่มเริ่มออกแล้วครับ นี่นี่ครับนี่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 มาแล้วแล้วก็นี่มันมีอย่างนี้ อย่างนี้ครับแล้วก็สอดนะครับ ใจยางครับ บีบบีบที่ตรงต้องนี่นี่นี่ ใกล้อ่ะมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยครับ มันเป็นอย่างเงี้ย ดูดูเป็นเป็นแนวทางก่อนก็ได้ครับ ดูแล้วก็บิดอย่างเงี้ย นะครับ นี่ให้มันพลิก ยังเหลือนิดหน่อยครับ เหลือนิดหน่อยดูซิ พันอยู่พันอยู่แล้วก็ พันอยู่นิดนิดแล้วก็พลิกนะครับ พลิกได้อย่าง ดูซิครับ ดู A ครับ A A ได้ยังครับ A นี่นี่นี่ยังเกี่ยวข้างหลังอยู่ใช่ไหมครับ พลิกอีกครับ พลิกขึ้นมาอย่างนี้ครับ อ่านี่ได้ยัง โอเค แล้วดูกว้างๆก่อนครับ อ่า ยังยังนี่ยังเหลืออีกส่วนนิดนึงแล้วก็ พลิกนะพลิกหน้าพลิกหลังนะครับนี่ ให้ A มันอยู่หน้าให้ได้นะครับ นี่ อ้าวมาดูครับเสร็จแล้วข้างหนึ่งนะครับ นี่ครับเห็นไหม มาดูนะครับอืม A นี่ครับ A อ่าอิสระเลย A นะครับ A หนึ่ง A สองนะครับ A สอง B นะครับเห็นไหมครับ C D ครับเรียบร้อยไปข้างหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมครับ เรียบร้อยไปข้างหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมฮะ ถึงล่มเลยนี่ครับเสร็จไปข้างหนึ่งโอเค เหลืออีกข้างหนึ่ง อ้าวขว้างทิ้งไปเลย นี่ครับอีกข้างหนึ่งมันก็จะบิดบิดพันพันกันอย่างนี้นะครับนี่ เห็นไหมครับมันก็จะพันพันกันอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยเราก็แค่บิดซ้ายบิดขวาสอดซ้ายสอดขวานะครับ สอดซ้ายสอดขวาให้ A มาอยู่ข้างหน้าให้เรียง A B C D นะครับ อ่าโอเค อันดับแรกเอา control ออกครับ control มันอยู่ไหน นี่ครับปลายที่ผมดึงออกก่อนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ดึงออกครับดึงดึงให้มันออกไปนี้กับเพื่อนไปก่อน มันจะสายสีส้มๆนี่ครับ แล้วเอาออกครับมันอยู่ยังไงก็ไปท่านั้นนะครับ เอา control ออกไปก่อนนะฮะ control มันจะพาเพื่อนยุ่ง อ่าโอเค control ออกมาแล้วครับ นี่ครับ control เส้นนี้นะเห็นไหมครับ control เส้นนี้หลังร่มเนี่ยเอาออกมาเลยครับทิ้งไปก่อน แยกไปก่อนแยกไปก่อนครับนี่แยกไปก่อนนู่น มาดู A B C D ครับ ยังพันกันอยู่ไหมครับอ่ายังพันกันอยู่ไหมอ่ามีนิดหน่อยครับทางนี้เอาออกก็เกือบได้แล้ว เอาหมุนครับมันมันเป็นเกลียวใช่ไหมครับมันเป็นเกลียวแล้วก็หมุนหมุนหมุนให้มันเกลียวมันคลายออก อ่าเผลอๆตัวนี้ไม่ได้แก้เลยครับอ๋อยังมียุ่งอยู่ครับยังมียุ่งที่ นี่นี่มาดูนะครับมีใกล้ๆครับ มันก็มีบิดบิดเบี้ยวนิดหนึ่งใช่ไหมครับผมก็จะ นี่นี่นี่สายเส้นนี้ผมก็จะสอดแค่นี้หมุนหมุนสอดเข้ามา นั่น ได้บ่บัดนี้ อ้าวมาดูสิว่า A B C D นี่มันได้ยัง อ่ะ กว้างครับกว้าง อ่ายังบิดนิดนึงครับบิดนิดนึงแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับ นี่บิดนิดนึง อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับต้องลองเอาทำให้ร่มให้ยุ่งเองนะครับ <laughs> นี่เราก็พลิกมาอย่างเงี้ยครับ พลิกให้ A มันอยู่ครับหน้านี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ A นะครับ A A สองนะครับ อ่า A สอง เอ๊ะตัวนี้ มันหายไปอันหนึ่งแล้ว <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับ เออ อันนี้เพี้ยนแน่ๆเลยสายเส้นนี้นะครับเดี๋ยวไปแก้ให้นะครับ อันนี้คลิปนี้ก็ให้เห็นการวิธีการปลดสายนะครับหนึ่งสอง A B C นะครับโอเคนี่ครับ แยกเรียบร้อยนะครับ แยกเรียบร้อยเลยนะครับ ดูใกล้ๆนะครับ ถ้ามันบิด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 เลยแล้วก็พลิกพลิกพลิกก็สอดพลิกก็สอดอย่างนี้ครับไม่มีอะไรยากนะครับ นะฮะดูที่ว่าผมทำ สิบกี่นาทีครับอ่าโอเค เวลาหยุดนะครับ ว่าถึงสิบนาทีไหม นี่ครับแค่นี้เอง นะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับนี่นี่นี่นะครับ นะครับเป็นอันเรียบร้อยนะครับอ่า ก็สรุปว่าหนึ่งยุ่งซ้ายแยกออกจากขวาก่อนสองแล้วก็ปลด control นะครับสามก็พลิกซ้ายพลิกขวานะครับ ระหว่างสายชุด A B C D เรียง A ไปถึง D นะครับข้างหลัง นี่เรียบร้อยครับ อืมเดี๋ยวผมจะลองดึงดึงดูซิ จะได้ไหม โอเค พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ